ในยานพิพาเบื้องแล้วมวลเซินโฮเซลมีรอยยิ้มแจ่มใสเนี่ยผมผมสิไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเพราะว่าในแนวทางของเขามันต้องนั่งสิแต่บางครั้งต้องมีบทไห
ค่ะ มันก็จะมีจริงจังมั่งเนาะค่ะจะมีอ่าอ่าความสัจธรรมความเป็นจริงอย่างเงี้ยอาจจะมีสั่นๆในพี่น้องได้เบิ่งกันคือนั่นเทียมันก็ต้องมีสัจธรรมความเป็นจริงในโลกนี้มันมีมันมันเป็นอย่างที่ที่เขาจะต้องอยู่กับความจริงแล้วก็มีความตลกเข้าไปนำเนาะค่ะ
อืม แม่
ในในในความจริงมันก็ต้องก็ต้องแอบความตลกเข้าไปมันจังจีมันจังจีเฮ็ดให้เฮาอยู่ในโลกนี้ได้ถ้าเฮาอยู่สัจธรรมความเป็นจริงหรือว่าเอ่อในความที่มันเศร้าหรือทุกข์หรืออย่างที่มันนั่นเกินไปมันก็จะกลายเป็นเป็นซีเรียสถ้ามันมีความเบิกบานเข้าไปเนี่ยมันผสมผสานกันเข้าไปมันก็จะมีความพอดี
อืม บางคนบางคนว่าเอาถามถามมาเนาะว่าเจ้าแม่เจ้ามาอยู่นี่เจ้าเฮ็ดอีหยังมัน
อืม
เรามากรีดยาง
อืม
กันว่าเฮ้ยไม่หาเสียคนว่า
อืม อืม
นี่มันสิกล้าเฮ็ดก็มันสิเฮ็ดเป็นคนโมโหคือคือเฮามาเฮ็ดงานอยู่นี่ที่ว่าประสบการณ์ชีวิตเนี่ย
อืม ค่ะ
คือสำบายเฮาก็สำบายแล้ว
อืม
สุดสุดยอดที่สิไปแล้ว
อืม
ลำบากเฮาก็ลำบากก็ฮู้หมดต้นสายปลายเหตุไอ้สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยคือเขาถือว่าเขาเป็นประสบการณ์ชีวิตเขาเคยสุขสนุกสุขสบายแล้วอันเรื่องที่คนเฮ็ดได้เขาต้องเฮ็ดได้คือผมคือได้บังคับ
อืม อืม
ผมบ่แม่นคนรวยหรอกแต่บ่บ่แม่นบ่ได้รับความลำบากเท่านั้น
อืม
แต่ว่าเฮ็ดไปด้วยสิ่งที่เจ้าของอยากสิเฮ็ดแม่นนอนอยู่บ้านซื่อเมียเราก็บ่ได้ว่า
อืม
ลูกเต้าก็บ่ได้ว่าแต่ว่าผมก็พอสิมีอันจะกินอยู่แบบนึงแต่ว่าผมคนรวยเด้
อ่า
อ่าก็เลยเห็นด้วยว่าถือเป็นกำไรชีวิตของตัวเองเขาทำได้เราก็ทำได้
อืม
ในเมื่อสุขภาพเราโอเคเป็นสินะ
ก็คือเหมือนกับว่าเขาเขาได้ได้ประสบการณ์ชีวิตแล้วเขาได้เห็นในสิ่งที่เอ่อสิ่งที่เขาเห็นมันก็เป็นมีเหมือนกับว่าหนูไปยังสวนยางที่แต่มันก็เหมือนกับเขาได้ธรรมชาติได้ออกกำลังกายในการเฮ็ดโน่นเฮ็ดนี่
อืม อืม
ตามที่กำลังเขาเฮ็ดได้
อืม
ในส่วนที่เขาเฮ็ดมันก็บ่ได้บ่ได้เหลือบากกว่าแรงที่เราจะทำ
แต่ แต่ว่ามันหนักหนาเกินไปมันมันลำบากเกินไปสินะ
นะ ค่ะ
เฮ็ดเฮาก็เฮ็ดอยู่ในโฮมนี่เองเนาะ
มัน เพียงแต่ว่าเขาเฮ็ดแล้วเขาเขาอยากเฮ็ด
อืม
เขาเฮ็ดแล้วเขามีความสุข
ความสุข
มันบ่มีอย่างที่จะยากบ่มีอย่างที่จะรู้สึกว่าทุกข์เลย
อ่า
ลางเทื่อบางบางสิ่งบางอย่างเขาเฮ็ดแล้วเอ่อบางคนมองว่ามันทุกข์แต่ว่าเขาบ่ทุกข์มันก็เป็นอย่างที่ต่าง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 วาระของแต่ละจิตแต่ละใจบางทีเฮ็ดบางคนเฮ็ดได้บางคนเฮ็ดบ่ได้บางสิ่งบางอย่างเฮ็ดเนี่ยมันง่ายๆแต่บางคนเฮ็ดบ่ได้บางคนเฮ็ดได้บางคนที่เฮ็ดบ่ได้ก็หาว่ายากนี่นะมันมันก็มันก็ต้องมุมมองว่าแต่ละอย่างที่เขาเฮ็ดเนี่ยเขาเฮ็ดแล้วเขามีความสุขเขาเฮ็ดได้นี่คือบ่ว่ายากง่ายหรือลำบากบ่ลำบากถ้าเขาเฮ็ดแล้วมีความสุขบ่มีลำบากบ่มียาก
อืม อืม อืมอืม คนถามถามมาเลยว่า เจ้าเรียนเป็นตลกแล้วเจ้าเศร้าโศกเป็นบ่ คนถาม
มันก็มีอารมณ์คือกันวะ
โดยเฉพาะอารมณ์ของพี่เนี่ยนะว่า บางครั้งเนี่ยนั่งนึกถึงคำสิ่งที่มันผ่านมาคือผ่านมาก็เกินไปดีแต่ว่า สิ่งที่มันผ่านมาบางครั้งคิด คิดคิดแล้วก็น้ำตาไหลผู้เดียวเลย
อืม ก็มีอารมณ์นั่น
มีอารมณ์นั่น
อ่ามีคือกัน
ขนาดเบื้องเบื้องสิ่งที่ใดมันเศร้าๆที่นั่งที่ก็มาคิดคำนวณไป สัตว์โลกของนี้ก็คิดไปแล้วเลี้ยงเลี้ยงละ
อืม
น้ำตาก็ไหลผู้เดียว
อืม
บางครั้ง บางครั้งนี่ถึงว่า ให้ให้ลูกให้เต้านี่
อืม
ให้แล้วเจ้าของมานั่งให้มันเงี้ยบ่ได้
อืม
คือสั่งสอนลูกบางครั้งบางคราวมันคือมันอยากให้เขาเป็นคนดี
อืม
คิดจะได้เจ้าที่สอนลูกได้
อืม
คิดจะให้ลูกที่เป็นคนดีได้ ในเมื่อสอนเขาไปแล้วเขาก็ยังบ่ดีแนวได้ก็มันน้อยใจ
อืม
น้ำใจนางน้ำตาซึมผู้เดียว
ว่าลางลางเทื่อมันมัน มันเป็นมันเป็นเรื่องของโลกเนาะ
อืม
ความแบบเอ่อความโกรธความโลภความหลง อิจฉาริษยานินทาว่าร้ายมันเป็นของโลกแล้วเราก็ยังอยู่กับสิ่งแบบนี้อยู่บ่ว่าเราจะอยู่ในครอบครัวก็ดีอยู่กับลูกกับเต้าก็ดีบางเทื่อเราก็บางสิ่งบางอย่างก็บ่ได้ดังใจก็อยากให้สิ่งนั้นให้สิ่งดีๆสำหรับเขานั่นแหละเพียงแค่ว่าเอ่อเราก็มอบแต่สิ่งดีๆสอนสิ่งดีๆให้เขาเขาสิได้มากน้อยแค่ใดอยู่ที่ฐานบุญของเขา
อืม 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 อืม
บ่แม่นว่าเราบ่สอนบ่แม่นว่าเราบ่ให้ในสิ่งดีแต่ในเมื่อเราให้แล้ว
อืม อืม
อย่างพี่ใหญ่เนี่ยบางทีพี่ใหญ่อาจจะแบบอยากให้เพิ่นได้ดีแบบลูกเต้าเนาะ
อืม
บางทีเราก็อาจจะแห้งแน่อาจจะหยังแน่ก็รู้สึกว่าพอเราเว้าไปแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเราแห้งกับลูกเกินไปบ่หรือบ่เอ๊ะเราเว้าไปแล้วคือบ่ฟังเอาก็เฮ็ดให้เรารู้สึกบ่สบายใจมีบ้างเพราะว่า
อืม ใช่ มีบ้าง
อารมณ์แบบนี้จิตของมนุษย์เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนได้จิตของเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเดี๋ยวดีเดี๋ยวบ่ดีเดี๋ยวดีเดี๋ยวบ่ดีเดี๋ยวอันนี้อยากเดี๋ยวบ่อยากเดี๋ยวอยากเดี๋ยวบ่อยากมันจะเปลี่ยนตลอดเพราะฉะนั้นสิ่งที่ที่เราเฮ็ดแล้วมันผ่านไปแล้วก็เฮาเฮ็ดไหมบ่เป็นหยังได้แค่ใดแค่แค่นั้นจริงๆนะคะ
อืม ก็แค่นั้นแล้ว
อืมเพราะว่า ยังมาอยู่กับพี่ใหญ่นี่ก็สบายสบายเฮ็ดหยังที่มันแบบ อยู่กับธรรมชาติลูกเต้าก็ไปเรียนหนังสือพ่อก็ร้องคาราโอเกะอยู่บ้านเบิด
อืม
หนูเข้ามาเห็นแต่ร้องคาราโอเกะหนูก็ได้ร้องนำ <laughs> เบิกบานกันอยู่กับพี่เพิ่นอ่า
คือ ก็มาคิดแล้วสรุปเลยว่า ทุกมื้อนี้คือบ่จำเป็นก็สิบ่คิดเรื่องที่มันกดดันไม่เจ้าของมีวุ่นวายในสมองนะ
แต่ว่าเฮาก็เฮาก็นึกได้แต่เฮาก็วางมันได้จังซี่นะ
อืมอืม
เออเฮานึกแล้วก็ผ่านเรานึกได้ว่าเออมันมันไม่มีเบิดหรอกค่ะมีเฮาได้ประสบกับสิ่งดีสิ่งบ่ดีทุกคนประสบคือกันเบิดบ่มีผู้ใดที่จะดีตลอดหรือว่าชั่วตลอดมันก็มีดีมีบ่ดีแต่เพียงแค่ว่าเฮาสิผ่านมันไปแล้วก็ไปข้างหน้าก้าวไปข้างหน้ามันแทบเป็นอดีตไปแล้วจังซี่นะ
อืม อืมอืมอืม
เอออดีตก็คืออดีตบ่สามารถกลับขึ้นมาได้เฮาก็อยู่กับปัจจุบันเฮ็ดจังได๋ให้อยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุดถ้าปัจจุบันดีอดีตก็ดีอนาคตก็ดีทุกอย่างก็ดีเบิด
คือง่ายๆสุดคือคือมันคือแบบแบบคือปล่อยเรื่องที่มันที่มันกดดันอาจสิพวกส่วนมันสิบ่เก็บมาคิดถ้ามันบ่จะเป็นนี่นี่หรอก
จ้ะ ข้ามไปเลย
สิบ่เอื้อสิข้ามไป
อืมบ่เป็นหยัง
ครับว่ามันก็คือวางสิแล้วก็มัน
อืมผ่านไปแล้ว
ไปก็เฮ็ดเงินกินไปหรือบ่มีเนี่ยก็มานอนเล่นร้องเพลงเล่นไปอะไรก็เขียนหนังสือหนังหาเขียนทิ้งคอรอเคเลคิดมุกตลกไปจังซี่นะ
อืม
มันก็
คิดว่านินิทานก้อมเป็นยังไงใช่เนาะ
ผ่อนคลาย หนังกล้อง ละครกล้อง
<laughs> นิทานก้อมมันจะเป็นยังไงเอามาเขียนบทไว้เอาให้พี่น้องได้เบิ่งว่า
มีมีมีหลายอยู่ดอก คือบางครั้งเนี่ยบางครั้งการละเล่นนิทานกล่อง มันอาจจะเรียนซ้ำกันก็ได้แต่ แต่ละคณะหรือแต่ละทีมเนี่ย คุณจะสร้างให้คนขำ
อืม
ได้ขนาดไหน
อืม
แต่อาจอาจจะเป็นเรื่องเดียวกันก็ได้
วิธีการ ค่ะ
คำว่าอาจจะอย่างเดียวแต่ว่า คุณสิมอบอารมณ์ให้คนเบิ่งได้หัวซ้ำไหน
อืมก็เหมือนละครละครกับเรื่องเดิมๆกันเพิ่นก็สร้างมาแต่เปลี่ยนศิลปิน
นะ อืม
เปลี่ยนดาราแสดง
อืม
นิทานก้อมก็คือกันก็จะเปลี่ยนตัวแสดงว่าจะเออคนนี้มาแสดงบทนี้
อืม
มันก็เออพี่น้องก็ได้เบิ่งอีกอรรถรสนึงได้เบิ่งอีกคนนึงแสดง
แม่น แม่น
มันก็บ่ต่างจากละครในจอทีวี
อืม
ลางเที่ยอั่นอ่าดอกโศกเอ้ยเพิ่นเล่นแต่ว่าจักรอบเนี่ยนะแต่ว่าศิลปินที่เล่นก็แต่ละยุคแต่ละสมัยไปใช่ปะ
อืม อืมอืม
อืมเราก็จะเบิ่งก็ได้เบิ่งหลายๆคนแสดงเนาะ
ถูกต้อง
อืม
แล้วก็จะมีหลายดอกมีที่ที่พาเรียนอยู่มี อ่ามันนอกขอบกรุงยาว
อืม
มีแต่หมกเป็นแต่หัว
ค่ะ